การช่วยคนนี่พุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญนะลูก การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นั้นเราศึกษาดู แต่ละภพแต่ละชาติของพระตถาคตเจ้านี่ มีแต่ช่วยโดยถ่ายเดียว ในบางชาติก็ช่วย <coughs> จนเอาชีวิตแลกเลย ในบางชาตินี้ ช่วยขนาดนั้นลูก ไม่ใช่ว่าช่วยธรรมดา เอาชีวิตแลกเลยช่วยสูงสุดขั้นปรมัตถ์ อย่างนี้ทุกคน สมัยปัจจุบันนี้เป็นคนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ดีเกินไป โลกมนุษย์เลยไม่น่าอยู่ เป็นโลก เหมือนกับโรคร้ายที่เกิดขึ้นภายในโลกใบนี้ ทั้งเชื้อโรคต่างๆที่มัน หมุนหากันอยู่ตลอด เชื้อแห่งความโกรธความโลภความหลงทิฏฐิมานะความแค้น จองล้างจองผลาญกันนี่โอ้หนักลูกนี่ โรคนี้เกิดแล้วไม่มีใครรักษาได้ พระตถาคตเจ้าบัดขึ้นก็เรื่องนี้แหละ แต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้เยียวยารักษาได้หมด ถึงเป็น บรมครูหมอเอกในโลกในไตรโลกธาตุก็ตามแต่ว่าก็รักษาไม่ได้หมด ถ้าเป็นโรคที่มันดื้อยามันก็รักษาไม่ได้ โรคที่พอเยียวยารักษาได้ พอได้ โรคบางอย่างก็ ใช้ยาไม่มาก พอรักษาได้อย่างรวดเร็ว พอเข้าสู่มรรคสู่ผล โรคบางอย่างก็ต้องดูแลประคบประหงม ใช้หยูกใช้ยา ถูกต้องตามกาลเวลาก็จึงจะสามารถหายจากโรคนี้ได้เข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ บางโรคก็ คนไข้นี่ ไม่ยอมรับยา หรือเป็นโรคที่ดื้อยา แล้วแต่จะพรรณนา แห่งสมมุตินั่น โรคนี้ก็รักษาไม่ได้รักษาไม่ได้ก็ ตาย ไม่เหลือ คนไข้ก็ตาย อย่างนั้นอุกติตันยูวิปติตันยูเนยยะนี่ ผู้เป็น สมควรแก่ยาผู้เป็นโรคสมควรแก่ยา หาย บางโรคก็หายอย่างรวดเร็วบางโรคก็ได้พูดให้ฟังประงบประงมกันดูแลกัน ก็หายได้ลูกหนึ่ง พ่อยกตัวอย่างนี้พ่อหมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนี่ และการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของง่ายๆลูก ลำบากยากมากที่สุด กว่าที่เราจะเกิดทันพุทธศาสนานี่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องธรรมดา ต้องสร้างบุญภาวาสนาบารมีสูงมากยิ่งจริงๆจึงจะเข้าสู่พุทธศาสนาได้ไม่งั้นก็เป็นปกติ เป็นธรรมดาธรรมดาแห่งการเกิด ไม่มีสิ่งที่ดีๆ ที่เรานำมาเพื่อปฏิบัติและได้รู้เห็น เป็นปกติของสัตว์โลกผู้อยู่ในพวกปัทภปรมะ แต่พวกเรานี่เป็นพวกเนยยะ ปกติตัญญูวิปจิตัญญูพอได้ลูก พอที่จะเข้าสู่ทางที่ดีได้ นั้นพระพุทธเจ้าบัติขึ้นก็เพื่อสอนพวกเราเรื่องนี้ เรื่อง ให้สัตว์โลกรู้จักสร้างความเมตตาต่อกัน ใครว่าไงก็ตามเรายกบทบาทนี้ขึ้น โหทางตัวนี้ขึ้น ก็ได้เห็นว่าที่พระพุทธเจ้า บัญญัติว่า สัตว์โลกในไตรโลกธาตุทั้งกายหยาบกายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเปรตอสุรกาย พวกเทวบุตรเทพธิดาตลอดพรหมโลกโน่น ถือว่าเป็นญาติหมดตามธรรมตามวินัยก็แสดงว่าพระพุทธเจ้า พระองค์ มีความต้องการหรือเจตนาที่จะให้สัตว์โลกสร้างความเมตตา ต่อกัน ปรองดองกลมเกลียว สามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกัน นั่นคือเหตุผลนั่น ถ้าเราฟังแล้วก็เข้าใจเลยว่าพ่อผู้เลิศในไตรโลกธาตุคือพระพุทธเจ้านี่ ต้องการให้ลูกรักกันจากสมานกลมเกลียวกัน ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นไง เจตนาเดียวนั่นแหละที่เป็นเจตนาให้สัตว์โลกรักกันเพราะว่าเราเป็นญาติกัน ใช่ไหมนะก็เคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียกันนี่ทะเลาะกันทำไมนั่น เคยเป็นลูกเป็นหลานกันก็ไปทะเลาะกันทำไม สร้างความสมัครสมานรักใคร่กลมเกลียวกันไม่ดีหรือนั่น ในครอบครัวก็ไม่อบอุ่นที่ตอนน้องนั้นเนี่ย หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆเป็นหลักคำสอนทุกบททุกบาทสร้างแต่ความเมตตาแต่พวกเราไม่เข้าใจเรื่องหลักคำสอน ก็เลยนำมาประพฤติปฏิบัติไม่ถูกทาง กูปฏิบัติดีกว่ามึงมึงปฏิบัติไม่ดีเท่ากู ครูบาอาจารย์กูดีกว่าครูบาอาจารย์มึงครูบาอาจารย์มึงไม่ดีเท่าครูบาอาจารย์กูทะเลาะกัน ผู้เป็นพ่อคือพุทธเจ้านี่ถ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ จะมีความรู้สึก ยังไงเมื่อลูกทะเลาะกัน เพียรพยายาม ที่จะให้ลูกรู้ว่าเราเป็นเลือดสีเดียวกัน อย่างในพระสูตรที่พระเจ้า ทรง ตรัสตอบ กับคนเลี้ยงวัว ในพระสูตรหนึ่งว่า สมณะ สมณะนี่ อยู่ใน ตระกูลไหน พูดถึงในพระสูตร สมณะนี่อยู่ในตระกูลไหน น้องนั่นแหละที่พูดเป็นสมมุติให้ทราบมันง่ายขึ้น เราไม่ถือว่าเราอยู่ในชนชาติไหน ถือตระกูลนั้นตระกูลนี้ เราถือว่าสัตว์โลกในไตรโลกธาตุเนี่ย เป็นญาติกันทั้งหมดเพราะเป็นเลือดสีเดียวกันนะ พระองค์ตรัสอย่างนั้น ถ้าเราฟังธรรมเป็นนี่เราเข้าใจเลยลูกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยที่แท้พระองค์อุบัติขึ้นเพื่อต้องการให้สัตว์โลกรู้ว่าเราเป็นญาติกันต้องสร้างความเมตตาต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นั่นคือเหตุผลของการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า แต่แยกกันบางทีกันแข่งแย่งกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวเดียวกัน ในโลกใบเดียวกันจะหาความสุขได้ยังไง ทั้งพ่อทั้งลูก องค์สากนาญาติจะมีความสุขได้ยังไงใช่ไหมนะแต่การช่วยกันนี้ที่ลูกเพราะว่ามันมีความสุข แต่ช่วยคนอื่นนี่มีความสุข ดีกว่า ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน เขาจะพอใจหรือไม่พึงพอใจแต่เราพอใจว่าเราได้ช่วยกันเราได้ช่วยเขา เราได้ช่วยคนหรือช่วยสัตว์ เราพึงพอใจเราดีใจที่เราได้มีโอกาสเข้าไปช่วยเขา เขาจะรู้อุปการะคุณหรือไม่รู้ก็ตามแต่เรา รู้ว่าเราพอใจที่ได้ทำคุณงามความดี ช่วย ด้วยมีเจตนาบริสุทธิ์ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ไม่ได้หวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ตอบแทนคือช่วยด้วยความรักที่บริสุทธิ์ แห่งที่พระเจ้าทรงบัญญัติว่าเราเป็นเลือดสีเดียวกัน หรือบัญญัติว่าสัตว์โลกในไตรโลกธาตุเป็นญาติกันทั้งหมด ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นญาติกันนั่น ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้องเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานกัน และไม่มีใครเลยที่ไม่เคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรกัน บ่งบอกอย่างชัดแจ้งว่าให้เรารู้จักธรรมะ นำธรรมะนั้น มาชักฟอกใจที่ มันมีแต่ความก้าวร้าว หยิ่ง พยอง จองหองลำพองตนภายในของมัน ให้มันวางสภาพเป็นปกติ ให้รู้เขารู้เรารู้ว่าญาติเรา จิตใจก็จะปรับสภาพเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือความพอดีของใจ ไม่ว่าอยู่ชนชาติไหน ถ้าใจปรับสภาพได้ลูกมันก็น่า ที่จะทำให้โลกนี้ สงบร่มเย็น ไม่ว่าชนชาติไหนต่างชาติต่างภาษา โลกนี้ก็จะไม่มีเชื้อโรคที่รุนแรง ความหายนะความวิบัติของโลกใบนี้ก็จะไม่เกิดได้ง่ายๆหากแม้นโลกมีอายุ การเวลาของเขาเหมือนกับมนุษย์พอเกิดขึ้นได้ทั้งสี่ก็ตามแต่ขอให้เขาอยู่ตามอายุของเขาไง เดี๋ยวนี้โลกใบนี้ อายุจะสั้นเข้าสั้นเข้าดี พระพุทธเจ้าตรัสนี้กว่าที่โลกนี้จะเกิดดับเกิดดับแต่ละครั้งนี่ โหประมาณไม่ได้เป็นอสงไขย คือประมาณไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ไม่มีอายุ ว่าเป็นกัปเป็นมหากัปก็พูดเป็นสมมุติว่า เป็นมหากัป ในการโลกที่เกิดดับกัป ตัวนี้แต่ว่าถ้าจะพูดถึงความยาวนานนี่มันประมาณไม่ได้ จึงเรียกอย่างนั้นไง ถึงจะเรียกว่าเป็นอายุ เป็นมหากัปแห่งโลกเกิดมีอายุเหมือนกับมนุษย์ เหมือนกับต้นไม้ เหมือนกับอิฐหินปูนทราย เหมือนกันลูกมันก็มีอายุก็เลยใช้คำว่ามหากัป นี่ที่จะพูดถึงตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆนี่เมื่อเราศึกษาดูก็จะทราบทันทีเลยว่าพระพุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นเพื่อต้องการให้สัตว์โลกในไตรโลกธาตุสร้างความเมตตาต่อกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันแค่นั้นเอง ถือว่าเป็นญาติ จะอยู่ในเพศไหนก็ตาม อยู่ในชนชั้นไหนก็ตามดูนะ ต่างชาติต่างภาษาช่วยกันดีกว่า ช่วยด้วยใจที่มีความรู้สึกนึกคิดในทางที่ดี มีความรู้ความต้องการว่าอยากช่วย ไม่ได้ช่วยด้วยการที่แสวงหาทรัพย์ ช่วยนี้เราต้องได้ทรัพย์อย่างนี้ ช่วยนี้เราต้องได้ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่มี ช่วยเฉยๆช่วยด้วยความต้องการว่าอยากจะช่วย โดยไม่ ต้องการสิ่งใดตอบแทน ตัวนี้ เป็นการทำบุญมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ ทานไหนก็ไม่ใช่ก็ไม่เท่ากับ ทานใจตัวนั้นนะลูกนะ วัสดุข้าวของภายนอกนี่ เราจะทานแล้วทานอีก กองท่วมภูเขาหรือ ทั้งโลกทั่วทั้งโลกก็ตาม ก็ไม่มีบุญมากไม่ได้อานิสงส์มากเหมือนทานใจ ใจที่มีความโกรธความโลภความหลงทิฏฐิมานะทานแต่ลูกหนึ่ง อย่าให้มีลูกหนึ่ง พระเจ้าว่าขึ้นด้วยเหตุนี้ เมื่อทานใจสมบูรณ์บริบูรณ์พระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา เพราะมหาเหตุมันเกิดจากใจ รักก็เกิดจากใจชังมันก็เกิดจากใจ ไม่พอใจมันก็เกิดจากใจพอใจมันก็เกิดจากใจทานใจมันก็ยุติสิ้นเรื่อง เป็นมหาทานที่ยิ่งใหญ่ ศึกษาและนำมาปฏิบัติรู้เลยว่าทานใจเท่านั้นจึงจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก หากแม้ไม่มีในตำราเรื่องกันว่าทานใจได้บุญมากได้อานิสงส์มากแต่ภาคปฏิบัติหากเป็นเช่นนั้นไง งั้นการที่พระอริยบุคคล ขั้นสูงสุด ยกพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ผู้ที่เป็นบรมครูแห่งจิตที่บริสุทธิ์ เรียกว่า เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า สอนสัตว์โลกสัตว์โลกก็ เห็นเหมือนกัน เมื่อทานใจแล้ว เมื่อทานใจแล้วเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนพุทธเจ้า กลุ่มนี้เป็นกลุ่มผู้ที่ทานใจอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ จึงเป็นผู้ที่ เหนือใจในไตรโลกธาตุ ที่อยู่ของพระอรหันต์ จึงเป็นที่อยู่ที่เหนือใจ ไม่มีใครทราบ นอกจากจิตอรหันต์ด้วยกัน จึงจะทราบว่าสถานที่อยู่ของการทานใจนั้นอยู่ที่ไหน ไม่มีใครเทศหรอกลูกนี่มีแต่พ่อหลวงปู่นี่ พ่อแม่ครูคงคิดว่ามันลึกลับซับซ้อนจึงไม่อยากเทศ เรื่องการทานใจ แต่หลวงปู่ว่ามันก็ไม่ลึกลับซับซ้อนเพราะทุกคนก็มีใจใช่ไหมล่ะ มนุษย์ก็มีใจ สัตว์เดรัจฉานก็มีใจ วิญญาณก็มีใจ เทวดาก็มีใจเปรตอสุรกายมีใจหมด สัตว์นรกมีใจ ท่านพญายมในนิรบาลก็มีใจ พญาครุฑพญานาคมีใจหมดลูกนะ แม้แต่ต้นไม้มันก็ยังมีใจ ถึงไม่มีจิตวิญญาณครองมันก็มีใจ ใจตรงนี้ก็แสดงว่ามันต้องเป็นกลาง เป็นกลางโดยไม่รู้ก็คือใจที่ไม่มีจิตวิญญาณครอง ที่มนุษย์คือพวกเราตั้งให้ว่าใจใจใจกับต้นไม้ และตรงเป็นกลาง แต่ว่าใจที่มีจิตวิญญาณครองย่อมที่จะทราบใจแท้และใจเทียม และผู้ที่พิจารณาสมเหตุสมผลย่อมที่จะทานใจได้ แต่การที่จะทานใจได้มันต้องหยั่งใจ แบ่งใจรู้ใจทราบใจของตัวเอง ชาตินี้ทานไม่ได้ชาติหน้าก็เพียรพยายาม บารมี10 ทัศ สร้างอย่างขั้นปรมัตถ์ทานใจอย่างเดียวนั่นนะ จนถึง30 ทัศจึงตรัสรู้เป็นโพธิญาณขึ้นมา ก็ทานใจ ศึกษาไปก็ทานใจ นำมาเพื่อปฏิบัติจริงๆอ๋อก็ทานใจไม่ได้ทานอย่างอื่น สร้างบารมีในการเวียนว่ายตายเกิด สี่อสงไขยแสนมหากัป ประมาณไม่ได้สี่ครั้ง โลกเกิดดับแสนครั้ง แปดอสงไขยแสนมหากัปประมาณไม่ได้8 ครั้ง โลกเกิดดับแสนครั้ง16อสงไขยแสนมหากัป ประมาณไม่ได้16 ครั้ง โลกเกิดดับแสนครั้ง ทานใจทั้งนั้นเลย กว่าที่จะตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ ทานใจทานความโลภความโกรธความหลง ทานความรักทานความชัง ถ้าทานความรักไม่ได้ ก็แสดงว่าทานพระนางมัทรีกับกัณหาชาลีไม่ได้ นั่นก็คือเหตุผลนะลูกนั่น ในการสร้างบุญสร้างกุศลส่วนใหญ่ ถ้า ทานใจไม่ได้ เงื้อพระขันว่าจะเชือด คอชูชก แต่พระองค์ก็ทำได้ทานใจได้ไม่โกรธวางพระขันไว้ ทานกัณหาชาลี ทานพระนางมัทรีให้กับพราหมณ์แก่ ทานใจทั้งนั้นนะลูกนั่น ทานใจ ถ้าใครทานใจได้ก็เหมือนที่พ่อพูดให้ฟังเมื่อกี้ ผู้นั้นก็มีจิตที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เชื้อโรค ทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกเชื้อโรคใหญ่ ไม่สามารถก็ไปทำลายใจได้อีก ไม่ต้องไปพูดถึงเชื้อโรคเล็กๆเหมือนที่เรารู้เห็นว่า เยื่อสมองอักเสบ เป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคนั้นโรคนี้ไม่ต้องไปพูดถึง แม้แต่เชื้อโรค ในการภพรูปภพและรูปภพ ก็ไม่สามารถเข้าสู่ใจได้อีกเพราะทานแล้วซึ่งใจ เมื่อทานแล้วมันจะเข้าไปได้ยังไงนะ เพราะไม่มีใจที่ยึดที่จะถือ การภพรูปภพแล้วรูปภพโรคใหญ่ทั้งสามโรคจะเข้าสู่ใจได้ยังไงนั่น พ่อแม่กูไม่เทศว่าพูดให้ฟังเพราะว่าคิดว่ามันจะละเอียด ละเอียดสัตว์โลกรับไม่ได้ทำไมจะรับไม่ได้ เพราะสัตว์โลกมีใจ พอมาพิจารณาดูว่าสัตว์โลกมีใจ จะต้องรับได้ ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณทั้งเทพบุตรเทพธิดา แม้แต่เดรัจฉานที่สร้างบารมีมาเขาก็พอรู้เรื่อง พอรับได้แต่จิตกายขวัญขวายเพื่อทานใจต่อไป ไม่งั้นการเกิดของพุทธเจ้า การเกิดของพวกเราจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตเป็นสุรกายหรือลูกถ้าว่าทานใจไม่ได้ มันต้องได้แม้พระองค์เกิดเป็นพญากระต่ายทานใจ อยากจะทานไม่มีอะไรที่จะทานให้พราหมณ์ก่อไฟขึ้นกระโดดเข้าสู่กองไฟก็ทานใจ ถ้าจะพูดถึงนะลูกนั้นพวกเราก็เกิดเวียนว่ายตายเกิด ก็ทานมาตลอดทานเนื้อทานหนัง ให้เขาฉีกเนื้อฉีกหนังกินอย่างอร่อยอร่อย เราก็พึงพอใจในการทาน ถ้าเราพึงพอใจในการทาน มันก็สมบูรณ์สมเหตุสมผลแห่งการทานใจไง จิตวิญญาณที่จองร้างจองผลาญจองกรรมจองเวร ถ้าทานใจได้ ก็ถือว่า ผู้นั้นได้สร้างมหาบุญมหากุศล